โต้วเหมี่ยวหรือว่า
ต้นอ่อนถั่วลันเตา
ที่ปลูกจากถั่วซื้อมาจากอัลดี้นะ อันนี้ปลูกอีกรอบนึงให้ดูว่าวิธีปลูกอ่ะมันปลูกยังไง อันนี้ปลูกแบบไม่ได้ใช้ดินนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม จะให้ดูราก เห็นปะ อันนี้เขาอายุประมาณ สิบสอง วันนะ เนี่ยประมาณ สิบสอง วันก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าปลูกยังไงนะ
วิธีปลูกก็ง่ายๆนะทุกคนให้เราเอาถั่วไปแช่น้ำอุ่นก่อนหนึ่งคืน ตอนที่เราแช่เราลืมถ่ายวิดีโอนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกรอบนึงว่าถั่วแบบไหนที่เราสามารถซื้อมาปลูกได้นะ เผื่อใครที่ไม่ได้เห็นวิดีโอก่อนหน้านี้ พอครบเวลาเราก็เอาเขามาเทใส่ถาดแล้วก็ฉีดน้ำล้างๆแบบนี้ให้มันไม่เมือกอะ่ะ เพราะถ้าเราไม่ล้างอะ่ะ เวลาที่เรารดน้ำลงไปอะ่ะ เวลาน้ำมันขังอะ่ะมันจะเน่าไง ถ้าบ้านใครมีกล่องโฟมก็เอาใส่กล่องไว้แบบนี้นะ จากนั้นเราก็ปิดฝาแบบแง้มๆนะ ไม่ต้องปิดสนิท ข้อดีของการที่เราใส่กล่องโฟมแล้วก็ปิดฝาแง้มๆก็คือต้นเขามันจะสูงกว่าปกติ เพราะว่าเขาจะยืดหาแสงไง อย่างอันเนี้ยที่เห็นก็คือผ่านไปสามวันเขาก็จะงอกต้นประมาณนี้นะ เนี่ยก็รากก็จะยังไม่หนาเท่าไหร่ พอผ่านไป ห้าถึงเจ็ด วันแรกอะต้นที่ได้เขาก็จะได้ประมาณนี้ แล้วรากเขาก็จะเริ่มมีความหนาขึ้นมานิดนึง ทีนี้พอถ้ารากเขาหนาประมาณนี้แล้วอะเราสามารถรดน้ำแบบวันเว้นวันก็ได้ไม่ต้องรดทุกวัน แล้วถ้าไม่อยากให้มันเน่าก็คือเวลาทุกครั้งก่อนเราจะรดน้ำอะก็ให้เทน้ำอันเก่าที่มันค้างอยู่ในถาดสีเขียวๆอะออกให้หมดก่อนก็ค่อยรดน้ำใหม่ลงไป
นี่ ถุงนึงที่ซื้อมามันจะปลูกได้สามถาด แบบนี้นะ แล้วเวลาที่เขาโตอย่างเงี้ย เวลาที่เขางอกออกมาประมาณนี้แล้วอะเราไม่ต้องไปรดน้ำบ่อยเรารดแค่วันละครั้งก็พอ เห็นปะเนี่ย ไม่ต้องใช้ดินจ้ะ เวลาตัดเราก็แค่ตัด ตัดแบบนี้ ตัดส่วนข้างบนมันอะเออ แล้วก็ ตัดเสร็จแล้วก็ใส่กลับไปไว้เหมือนเดิม จากนั้นเราก็แค่รดน้ำตามปกตินะ มันก็จะงอกออกมาอีกประมาณ ประมาณ สองถึงสาม รอบอะแต่ว่ารอบที่สามก็คือมันจะไม่ค่อยต้นมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะเราอันนี้เราปลูกแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้บำรุงเนาะเราก็แค่รดน้ำอย่างเดียวมันก็จะได้เต็มที่สุดประมาณสามรอบ